สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้เรามาทำปลาส้มทอดกันนะคะ ปลาส้มทอดทำยังไงให้การทอดปลาไม่เละ ปลาสวยเหลืองน่าทาน เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากการซอยหอมกันก่อนนะ มี 3 อย่างเองค่ะ ปลาส้ม พริกหนุ่ม แล้วก็หอมแดง แค่นี้ก็ได้เมนูแสนอร่อยแล้ว เคล็ดลับการทอดปลาให้สวยไม่เละก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือการนำแป้งมาเคลือบที่ตัวปลา หนิงใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ มาเคลือบตัวปลาให้ทั่วก่อนทอดเลยค่ะ บางคนเขาก็ไปชุบไข่ด้วยนะคะ แต่ว่าหนิงไม่ค่อยชอบ หนิงก็เลยใช้แค่แป้งก็พอแล้วค่ะ ทาแป้งให้ทั่วตัวปลาเลยนะคะ แค่นี้เวลาเราทอดปลา น้ำมันก็ไม่กระเด็น แล้วก็ปลาของเราไม่เละแถมสวยด้วยค่ะ เริ่มทอดพริกหนุ่มเป็นอันดับแรกเลยค่ะ พริกหนุ่มเรานำไปทอดในน้ำมันไม่นานนะคะ แค่แป๊บเดียว แค่พอให้มีจุดขาวๆนะคะ เหมือนโดนน้ำมันนะคะ ให้พริกหนุ่มโดนน้ำมันนิดนึง แค่นี้ก็พอละค่ะ ยิ่งถ้าใครชอบแบบกรอบๆนะคะ ลงปุ๊บก็อาจจะนับ 1 2 3 แล้วขึ้นเลยค่ะ ต่อไปทอดหอมแดงค่ะ หอมแดงที่เราซอยเนี่ย คือจะใช้เวลาทอดนานนิดนึงนะคะ กว่าหอมจะเหลืองสวย บางคนอาจจะใช้หอมทอดที่เขาขายกันทั่วไปก็ได้นะคะ มีสำเร็จแล้ว แต่หนิงชอบทอดใหม่ๆค่ะ เพราะว่ากลิ่นจะหอม นี่ค่ะ หอมของเราเริ่มเหลืองสวยแล้ว เวลาหอมเริ่มเหลืองเนี่ยค่ะ เราก็ต้องรีบคนเร็วๆนะคะ เพราะว่าพอเขาสุกแล้วเนี่ย เขาจะเหลืองเร็วมากเลย คนแป๊บเดียวเองค่ะ เราก็รีบเอาขึ้นเลย หนิงยกขึ้นจากเตาแป๊บหนึ่งนะคะ หรือบางคนจะปิดไฟก็ได้ค่ะ แล้วก็รีบตักขึ้น เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะ เห็นไหมคะ สีเข้มขึ้นแล้ว หลังจากนั้นอย่างที่ 3 ก็คือนำปลาลงไปทอดเลยค่ะ ใช้น้ำมันคุ้มค่ามาก เนี่ยค่ะ ปลาของเราก็จะไม่เละ เราก็ทอดไปจนปลาส้มของเราเหลืองสวยเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ชุบเนี่ยบางทีก็ปลาส้มก็จะถ้าไม่ชุบแป้งเนี่ยปลาส้มก็อาจจะติดกระทะ แล้วก็เนื้อของปลาส้มจะยุ่ยๆอะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ได้เป็นตัวเลยไม่เละด้วยสวยงามค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยหอมที่เราเจียวไว้แล้วก็พริกหนุ่มค่ะ กินคู่กันอร่อยสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมผักสดด้วยนะคะ แตงกวาก็ได้ค่ะสำหรับเมนูปลาส้มในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะคะ อย่าลืมเอาไปทำกันนะ บ๊ายบายค่ะ